มีความเห็นยังไงกับการฝากดวงไปล้างที่อินเดีย อ่าถ้าคิดว่ามันทำได้จริงก็ทำไปค่ะ ถ้าคิดว่ามันทำได้จริงก็ทำไปค่ะนะ เออถ้าคิดว่ามันทำได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็คนอินเดียเนี่ย จนก็คือจนจนบรรลัยเลยนะคนอินเดียเคยไปอินเดียหรือยัง ใครที่อยากจะฝากดวงไปล้างที่อินเดียมึงลองไปอินเดียดูก่อนนะมึงอาจจะเปลี่ยนใจ มึงไปดูสภาพความเป็นอยู่ของคนอินเดียก่อน นะสาธุก็ขอให้ดวงมึงที่มึงฝากไปล้างให้ทำให้มึงมีวิถีชีวิตเช่นคนอินเดียแล้วกัน นะเป็นคนไทยดีๆไม่ชอบ นะแล้วดวงมันเป็นสิ่งที่มึงควรหวงแหน นะดวงมันเป็นตุกเกี่ยวกับอะไรตัวของมึงชะตากรรมของมึง ใครมันจะไปล้างแทนมึงได้ใครจะไปแก้แทนมึงได้ ฮะถามหน่อยสิ เอออาจารย์เบียร์พูดไปแล้วเรื่องนี้ดิฉันไม่ไปพูดซ้ำหรอก ดิฉันจะไม่อยากไปพูดซ้ำอ่ะใครอยากเชื่อก็เชื่อไปเงินเขาเนี่ยแต่มึงต้องเสียเงินแน่นอนอ่ะเขาไม่ได้ให้มึงไปล้างฟรีหรอก มีตังก็แล้วแต่ อืม เออ มีตังก็แล้วแต่ค่ะบางทีคนไทยมันชอบแบบนี้ มันชอบแก้ยากมากคนไทย กับเรื่องแบบนี้อ่ะไม่ว่ากันเงินเขาไม่ใช่เงินเราอยากฝากก็ฝากไปค่ะอยากฝากก็ฝากไปค่ะเงินมันไม่ใช่เงินเรา <laughs> มันอยากจะไปล้างที่ไหนกันก็ช่างของมันเถอะมันมีคนเชื่อ ปล่อยให้มันเชื่อไปทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นก็ทำไป ทำแล้วชีวิตมันดีขึ้นก็ทำไปค่ะ อืมนะ ถ้าคิดว่าชีวิตมันเป็นของง่ายขนาดนั้นนะ เกิดมาแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรสักอย่างนึง มันมีเหรอคน มีความสุขความสำเร็จความสมหวังโดยที่มันไม่ต้องดิ้นรนเนี่ย นอนงอมืองอเท้าอยู่บ้านทุกอย่างมันจะดีได้เหรอดวงมันจะเปลี่ยนได้เหรอ ดวงมันจะเปลี่ยนได้เหรอจิตเตนะนิยติโลโกสัตว์โลกหมุนไปตามความคิดของตน สิ่งที่มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าดวงมันคือความคิดที่มันชักจูงชักนำมนุษย์ ขึ้นสู่ที่สูงก็ได้ลงสู่ที่ต่ำก็ได้ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับใครมันไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่น ใครมาใช้ชีวิตแทนเราได้มันไม่มีหรอกบนโลกใบนี้ไม่มีใครใช้ชีวิตแทนใครได้ค่ะไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตแทนใครได้ด้วย ไม่มี มีแต่ตัวเราต้องต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเราเอง มีแต่เราต้องใช้ชีวิตของตัวเราเองแล้วใครจะมารับผิดชอบแทนเราใครจะมาใช้ชีวิตแทนเรามันไม่มี คุณคิดว่ามันมีคนมาใช้ชีวิตแทนคุณได้เหรอ ฮะมันมารับผิดชอบชีวิตแทนคุณได้เหรอ มันไม่มี มีแต่ช่องทางแสวงหาเงินทั้งนั้นน่ะ แต่บางคนมันไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันมันเสียตังค์ไปมันสบายใจบางคนน่ะ ก็เรื่องของเขาเดี๋ยวมันก็ฉลาดเองแหละคนเราทำทำเข้าแล้วชีวิตมันเหมือนเดิมแต่มันก็คิดได้เองแหละเออมันก็ไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะ ชีวิตเรามันก็เหมือนเดิมนะมันไอ้เรื่องที่ว่าจะมีใครมาเปลี่ยนแปลงเราตัวเรามันสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีเนาะ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนี่หว่ามันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนี่หว่าที่เราจะทำให้มันดีขึ้นหรือให้มันเสื่อมลงมันอยู่ที่ตัวเราเนาะ เนี่ยสักวันเดี๋ยวมันคิดได้มันก็เลิกเชื่อไปเองแหละ เดี๋ยวมันหมดเงินหมดทองมันก็อาจจะได้สติ เดี๋ยวมันหมดเงินหมดทองมันก็ได้สติมันไม่ใช่คำพูดของพระค่ะธรรมะมันคือสิ่งที่เป็นคำสอนที่คนพุทธมันต้องน้อมนำมาปฏิบัติมันต้องยึดถือ ไม่ใช่ว่าพระพูดสิ่งเหล่านี้ได้ทุกคนก็พูดได้ทุกคนก็ปฏิบัติได้ธรรมะมันเป็นของกลาง เอหิปัสสิโกไงเชิญมาดูเถิดมาดูได้ ธรรมะเป็นสาธารณสมบัติของชาวพุทธทุกคนศึกษาด้วยตัวเองก็ยังได้เลย เดี๋ยวนี้ช่องทางการเข้าถึงธรรมะก็มีอยู่ทุกที่ทุกทาง เปิด YouTube มาฟังก็ได้กดค้นหาใน Google ก็ได้ มีหมด กดตะกร้าก็ได้ค่ะเนี่ยไปธรรมะอยู่ในตะกร้าค่ะกดเร็ว ทุกคนขอสิบบ้านสุดท้ายปะสิบบ้าน สิบบ้านให้ดิฉันหน่อย ขอสิบบ้านขอสิบบ้านขอสิบบ้านสำเนียงเหมือนเอาเหมือนที่อันนี้มันอดีตมหาปรริญญาธรรมเก้าประโยค อดีตปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นพระมหามาก่อน คำพูดคำจามันก็ต้องเหมือนพระบ้างในบาง ในบางช่วงบางตอน ใช่ไหมคุณพี่คุณป้าคุณพี่คุณป้าสุภาวดี กดตะกร้าเลยค่ะไปขออีกสิบบ้านนะคะสิบบ้านส่งท้ายกันหน่อยทุกคนเดี๋ยวที่ฉันจะ อาจจะต้องจรลีละไป พูดธรรมะให้ฟังชวนคุยตั้งนานน่ะขอสิบคนเอง สิบคนค่ะ หนึ่งคนมาแล้วขอบคุณค่ะ ทำไมพระรวยจัง ก็คนโง่มันเยอะอ่ะ <laughs> ก็คนโง่มันเยอะอะ กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าค่ะ สิบบ้านค่ะสิบบ้าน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  กดซื้อยังไงกดไม่เป็นนี่ไงคะคุณพี่ตะกร้าอยู่ตรงนี้ไง ตะกร้าอยู่ตรงนี้ไง อ่ะเหลือเก้าบ้านแล้วนะตอนนี้มาแล้วหนึ่งออเดอร์แรกขอบคุณค่ะใช่ค่ะหนึ่งบ้านแล้วขอบพระคุณค่ะนี่ขึ้นแล้วค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะเก้าบ้านค่ะไป หนึ่งคนมาแล้วหนึ่งคนแรกมาแล้วอีกเก้าคนค่ะไป อีกเก้าคน แรงใต้พูดใต้ไม่ได้ไม่ใช่คนใต้ค่ะไม่ใช่คนใต้ ส่งอเมริกาไหมอยากกินเนี่ย เอฟ ซี ไปอยู่ไปอยู่ต่างประเทศกันหมดเลยดึกๆเนี่ยมีแต่คนต่างประเทศ คนไทยหลับกันหมดละ คนไทยหลับกันเช็ด กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านจะให้ญาติซื้อให้แล้วส่งมาดีค่ะดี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 เพราะว่าไปเกาหลีมาแล้วนะคะไปเกาหลีมาแล้วไปเกาหลีมาแล้วทุเรียนทอดดิฉันอะไปเกาหลีมาแล้วเด้อ ขอบคุณนะคะสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านสวัสดีค่ะ ขึ้นฮอตหนึ่งร้อยห้าแล้วสองบ้านแล้วค่ะสองบ้านแล้วค่ะแม่เหลือแปดบ้านสองบ้านแล้วค่ะขออีกแปดท่านค่ะ เดี๋ยวอาจจะลงไลฟ์นะคะคุณแม่จ๋า แปดบ้านค่ะขอบพระคุณค่ะ นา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  อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผู้อย่างรู้ต่อไปอักษรย่อลอลิงฟังหูไว้หูนะคะจริงเท็จก็ไม่รู้ดิฉันยังไม่เห็นมีข้อมูลเลยที่จะไปเชื่อมโยงที่ว่า อักษรย่อลอลิงอะไรนะคะยังไม่เห็นข้อมูลเลย ยังไม่เห็นข้อมูลแต่ที่คนพูดถึงแบบพูดถึงแบบคุณเจนยานทิพย์อะไรอ่ะ เอออันนี้เขาออกมาพูดแล้วเขาออกมาแถลงแล้วเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาออกมายอมรับ ไม่ใช่ว่ายอมรับว่าเขาผิดนะยอมรับที่ว่าอ่ามีคนพูดถึงเขาอะไรพูดถึงเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะออกมาชี้แจงให้ฟังเขาพร้อมชี้แจง นะแต่คนอื่นไม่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 เห็นนะคะยังไม่เห็นนะคะที่ว่ารอลิงรอเรืออะไร ยังไม่เห็นเลย มีแต่คุณเจนนั่นแหละที่เขาออกมาเคลื่อนไหวว่าเดี๋ยวเขาจะชี้แจง เขาจะออกมาชี้แจงเห็นล่าสุดนะ เห็นเขาออกมาชี้แจง ผิดถูกก็ว่ากันไปค่ะ อือ ขออีกห้าบ้านนะคะขอบคุณค่ะ อีกห้าบ้านนะคะ อีกห้าบ้านนะคะกดตะกร้าได้เลย มีไหมคะมีไหมคะสักห้าทุ่มครึ่งเนาะวันนี้สักห้าทุ่มครึ่งจะขอลงไลฟ์แล้วนะคะ วันนี้ตื่นเช้าปกติดิฉันจะตื่นสักสิบโมง วันนี้แบบโอ้โห ตื่นเร็วเพราะว่าเจ้าหน้าที่มารังวัดที่ดิน แล้วเราก็ต้องไปเพราะเราต้องไปเซ็นเราเป็นเจ้าของที่ ต้องไปเซ็นต้องไปอะไร กดตะกร้าค่ะป้าย กดตะกร้าค่ะห้าบ้าน กดตะกร้าห้าบ้านเร็วกดตะกร้าห้าบ้าน กดห้าบ้านให้หน่อยได้ไหม ถ้าได้กดเลย ถ้าได้กดเลย ปกติถ้านอนเต็มที่อ่ะห้าทุ่มก็ยังไม่ง่วงนะปกติไลฟ์โอ้โหไลฟ์ยาวๆเลย ห้าบ้านจ้า การปล่อยวางไม่ใช่การเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ เราแค่อยากมีความสุขในการใช้ชีวิตของเรา ปล่อยวางเรื่องอะไรคะต้องต้องรู้เรื่องก่อน ต้องต้องรู้เรื่องก่อนค่ะปล่อยวางปล่อยวางแบบไหนกับเรื่องไหน จะได้ให้คำแนะนำได้ค่ะเหลืออีกห้าบ้านนะคะคุณแม่ห้าบ้านจ้ะ หนึ่งพันท่านขอแค่ห้าคนนะคะห้าบ้านจ้ะ ขอสักแปดสิบออเดอร์พอแล้ววันนี้นะคะเก็บเล็กผสมน้อยมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อย อะไรวะมีน้อยใช้น้อย อย่างบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน นะคะเคยท่องสมัยเด็กๆเก็บไปออเดอร์เออมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน เนี่ยแล้วก็ สะสมออเดอร์ไว้วันไหนขยันก็ไล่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  นะวันที่ก็ห้าสิบออเดอร์สามสิบออเดอร์ สะสมสะสมสะสมไว้เดี๋ยวถึงเวลามันเดือดร้อนเนี่ยมันจะต้องได้ใช้ตังค์เนี่ยมันจะได้ตังค์จากที่ขายทุเรียนนี่แหละไปช่วย ถ้าไม่เก็บเงินเลยเวลาเดือดร้อนต้องใช้เงินลำบาก ลำบากแน่นอน ด้านความรู้ของทุกๆ เอ่อการกระทำของเขาไม่ต้องไปสนใจอยู่แล้วค่ะสั่งแล้วค่ะสองออเดอร์ขอขอบพระคุณค่ะนี่สองออเดอร์มาแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ยังนะแม่ยังได้อยู่นะยังไม่เต็มนะคะไป ไปยังยังยัง กดเลยค่ะกดเลยค่ะ ทุเรียนเกรด B และพรีเมียมต่างกันแค่ขนาดค่ะ ขนาดชิ้น แต่อันเนี้ยจะบอกว่าพรีเมียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะเพราะว่าดิฉันถือไปกรุงเทพไปไหนไปไหนชิ้นมันอาจจะแหลกมากแต่ว่าขนาดแหลกเนาะมันก็ยังรู้ว่าเป็นแบบเป็นแบบชิ้นใหญ่อะ รสชาติเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เพียงแต่ว่าขนาดชิ้นต่างกันแค่นั้นเลย ขายดีนะ ใช้สกินแคร์ก่อนนอนไหมใช้ค่ะทาไปเยอะแยะแล้ว ทาไปเยอะแล้วค่ะ ทาไปเยอะแล้ว หนักหนักก่อนนอนนี่แหละก่อนนอนอะทา ก่อนนอนจะทาเยอะค่ะทานั่นทานี่ทานั่น ทา กดตะกร้าค่ะขอบพระคุณค่ะ กวนมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยขอบพระคุณค่ะ กวนมีทอดมีค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลย น่ากินมากอุดหนุนหน่อยโอ้พี่คนนี้อยู่ต่างประเทศ อดเลย คนที่อยากซื้ออยู่ต่างประเทศจ้า คนที่อยู่ประเทศไทยหลับกันหมดแล้วเก้าร้อยหกสิบคน นะอยู่เมืองไทยประมาณหกคนที่เหลืออยู่ต่างประเทศหมดเลย จบ จบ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 เจ้าไม่เราหรือ เดี๋ยวห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งลงไลฟ์แล้วนะแม่ ไปกดให้หนูหน่อยห้าบ้านเองขอห้าบ้าน ขอห้าบ้านค่ะ ขอห้าบ้าน เดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวจะนอนเล่นเล่นโทรศัพท์อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหลับ ห้าบ้านค่ะ เก้าร้อยสามสิบท่าน กวนมีทอดมีนะคะใจดีกดตะกร้าเลย กวนมีทอดมี ใจดีกดตะกร้าค่ะขอบพระคุณค่ะ ห้าบ้านขอห้าบ้านนะจ๊ะห้าบ้านนะคะ ห้าบ้านค่ะมาเลย เพื่อความบันเทิงกำลังดูสินค้าหมายเลขสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบท่าน เก้าร้อยเจ็ดสิบท่าน คุณแม่อ้อยขอบคุณนะคะคุณแม่อ้อยขอบคุณค่ะ คุณแม่อ้อยขอบคุณค่ะ ห้าคนมีไหมคะกดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะเก้าร้อยท่านเก้าร้อยขอแค่ห้าคนเอง ใครใจดี มีน้ำใจ กดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะ ไปขึ้นฮอตร้อยสิบสี่แล้วเนี่ย ขึ้นฮอตร้อยสิบสี่แล้วตอนนี้ขึ้นฮอตร้อยสิบสี่แล้วนนทลีบ้านกดนนทลีบ้านกด นั่งกินอยู่ค่ะเพลินมากกดอีกสักถุงไหมไปพี่ไปให้มันครบออเดอร์เนี่ยหนูต้องการอีกห้าออเดอร์เอง หนูต้องการคน support อีกห้าคน ต้องการคน support อีกห้าคน ก่อนที่จะลงไลฟ์ ก่อนที่จะลงไลฟ์ค่ะ ดึกดื่นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะ พรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวว่ากัน อืม ชีวิต ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดด เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ควรออกงานประจำใช่ไหมอ่าถ้าจะออกจากงานประจำต้องมีเงินทุนนะคะต้องมีเงินสำรองมีเงินทุนสำรองหรือยัง แล้วก็เงินทุนสำรองอ่า ช่วยให้อยู่ได้อีกกี่เดือน วางแผนเลยค่ะ ออกไปจะทำอะไร ออกงานออกออกจากงานประจำแล้วจะไปทำอะไรคะ คุณแม่หนึ่ง พี่น้ำโมน้องน้ำมนต์ ทำไมชื่อคุณคุณจะน้ำโมน้องน้ำมนต์ น้ำมนต์ต้นไม้ใหญ่ จะออกไปทำอะไรคะ คุณพี่จะออกไปทำอะไร มีเงินออมอยู่ใช่ไหม มีเงินออมอยู่เนาะ หนึ่งต้องมีเงินออมนะคะแล้วก็มีลู่ทางที่จะไปด้วย ถ้าไม่มีเงินออมอย่าออกจากงานประจำนะคะ นะเพราะว่าในช่วงที่เราหางานหรือในช่วงที่เราแบบ ต้องไปแบบเริ่มต้น ประคับประคอง ตัวเองอ่ะเราจะต้องใช้เงินกินเงินเก่า กินเงินเก่าเดี๋ยวจะเหมือนกับดาราหลายคนที่เป็นการเห็นไหมที่ออกข่าวอ่ะ ก็คือเอาเงินเก็บมากินทั้งนั้นเลยกินเงินเก็บ ช่วงที่แบบเอ่อเริ่มไม่มีงานไม่มีอะไรไม่มีงานจ้าง ไม่มีงานจ้างแล้วก็ งานในวงการน้อยลง นะ ก็ไม่ได้วางแผนก็ต้องแบบเอาเงินเอาเงินเก็บอะ มาใช้ และยิ่งถ้ามีหนี้สินเยอะนะโหหนักบรรลัยเลยอันนี้ถึงบอกว่าการไม่มีหนี้สินนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าเรามีหนี้สินน่ะการมีหนี้สินเนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้เราหยุดพักได้เลย ความโหดร้ายของการมีหนี้สินคือ มันไม่อนุญาตให้เราหยุดพักได้เลย แล้วจังหวะชีวิตคนเราอะทุกคน ช่วงมีมันก็มีนะช่วงไม่มีมันก็ไม่มีถ้าเราไม่ได้วางแผนไว้ให้ดีอะ มันจะลำบาก สมมติเคยทำงานได้อย่างเงี้ยอยู่ดีๆมีเหตุให้ต้องออกจากงานหรือเคยมีรายได้ประจำแล้วรายได้ประจำมันหายอย่างเงี้ย แต่หนี้สินมันคงที่อ่ะเราจะทำยังไง เนี่ยลำบากนะคนที่แบบมีหนี้มีสินแล้วคิดว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีงานอยู่ ใช่มีงานก็ต้องวางแผนให้ดีเพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะมีเหตุอะไรให้เราต้องออกจากงานก็ได้ เคยมีรายได้ประจำก็อาจจะมีเหตุให้รายได้ประจำมันหายไปก็ได้นั้นต้องวางแผน ฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ควรมีให้มากกว่านี้คือเงินออม ดิฉันเนี่ยดิฉันเนี่ยคิดแบบนี้เลยดิฉันคิดแบบนี้ตั้งแต่ต้นตอนออกมาจากผ้าเหลือง พอออกมาจากผ้าเหลืองปุ๊บ ดิฉันคิดล่วงหน้าเป็นสเต็ปเลยนะ สาเหตุหนึ่งที่ดิฉันไม่อยู่กรุงเทพนะตอนช่วงแรกที่ดิฉันกลับมาบ้านขายทุเรียนขายอะไรเพราะดิฉันรู้เลยว่าการอยู่กรุงเทพค่าครองชีพสูงมาก ค่าครองชีพสูง และถ้าเราไม่ยังไม่ได้มีงานที่ประจำที่มั่นคงทำเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้เยอะมากที่เราจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บออกมาใช้